ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เมื่อเราพูดถึงเครื่องยนต์สี่จังหวะนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะพูดถึง ชุดมีดปาดบ่าวาล์วที่เพื่อนๆทักถามเข้ามานะครับ ว่าอยากให้รีวิวอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆว่าสั่งซื้อที่ไหนนะครับ ในชุดนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการใช้นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการรีวิวชุดมีดปาดบ่าวาล์วสำหรับเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึงชุดมีดปาดบ่าวาล์วนะครับ มีดปาดบ่าวาล์วของเครื่องยนต์สี่จังหวะที่ใช้ในการทำความสะอาด ชุดบ่าวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า เวลาเราไปสั่งมามันจะมาเป็นชุดแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวจะสั่งที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆก็นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือข้างในนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือข้างในนะครับเพื่อนๆข้างในก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็มีชิ้นส่วนอยู่ตามนี้เลย เวลาเราสั่งมานะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเวลาเราสั่งมานะครับก็ เวลาเราสั่งมานะครับ ส่วนมากเราจะได้ใช้เฉพาะแถวนี้นะครับ แถวนี้คืออะไรนะครับ แถวนี้ก็คือ ชุดหินเพชรที่ใช้นะครับในการกัดบ่าวาล์วหรือว่าทำความสะอาดหรือว่าปรับให้บ่าวาล์วของเราเรียบ นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้จะจำเป็นที่สุดนะครับเพื่อนๆ ในการปัดทำความสะอาดบ่าวาล์วนะครับ ถ้าบ่าวาล์วไม่สุดนะครับถอดออกมามีตามดนะครับ บ่าวาล์วยังสูงอยู่ก็เอาตัวนี้นะครับ วางลงไปแล้วก็หมุนไม่กี่รอบนะครับเพื่อนๆก็จะ บ่าวาล์วก็จะสะอาดแล้วนะครับ ไม่มีตามดแล้วนะครับ คมกริบเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ไอชุดมีดปาดบ่าวาล์วตัวนี้นะครับ ชุดหินเพชรตัวนี้นะครับเพื่อนๆหากเอาไปเทียบกับชุดราคาเป็นหมื่นนะครับเพื่อนๆไอตัวนี้นะครับจะคมกว่านะครับ เพราะว่าเอาไปลองใช้เทสเทียบกันแล้วนะครับ อันนี้แค่วางลงแล้วก็หมุน สองสาม รอบตาตามดก็หมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นชุดราคาหลักราคาสูงๆนะครับ จะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอันนั้นต้องออกแรงเยอะนะครับ แล้วก็ต้องหมุนหลายรอบกว่านะครับ แต่ นะครับข้อดีนะครับของข้อดีของ ไอชุดราคาแพงก็คือไอหินเพชรตัวนี้นะครับ มันจะทนนะครับ มันจะไม่สึกเร็วนะครับเพื่อนๆแต่ของเรานะครับ นะครับ แต่ของเรานะครับก็คืออ่าแบบว่า คมนะครับ แต่ว่าหมดเร็วนะครับ แต่ ในลักษณะการใช้งานของเราไม่ได้ใช้บ่อยก็อ่ะไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าไอชุดมีดปาดบ่าวาล์วนี้ชุดนี้นะครับสามารถใช้ได้นะครับ ตั้งแต่ นะครับรถมอเตอร์ไซค์เราธรรมดานี่แหละนะครับอ่าวาล์วเล็กๆนะครับอ่าวาล์วเล็กสุด อ่า อันนี้เบอร์เท่าไหร่จำมิลไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ไหนดูให้หน่อยนะครับ ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับเพื่อนๆยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ใช้ได้นะครับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับผมก็จำรุ่นไม่ได้ว่าใช้กับรุ่นไหนได้บ้างแต่ที่แน่ๆไอ้พวกสปงสปาร์กอะวาล์ววาล์ว ตัวกลางยังพอใช้ได้นะครับแต่วาล์วเล็กไอ้พวกสี่วาล์วยังไม่เคยใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับตัวใหญ่สุดตัวนี้ใช้ได้กับกับรุ่นไหนนะครับเพื่อนๆก็โซนิกนะครับเพื่อนๆใหญ่สุดนะครับก็อยู่ประมาณโซนิกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าถ้าใหญ่กว่านี้นะครับมันก็ได้แค่วาล์วไอเสียของคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเพื่อนๆ ไอ ดี ไม่ได้นะได้เฉพาะไอเสียของคูโบต้านะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็นแถวของ ชุดหินเพชรนะครับ ส่วนแถวนี้นะครับเพื่อนๆส่วนแถวนี้ก็จะเป็น ใบมีดเล็บนะครับใบมีดเล็บเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับนอกจากว่ากรณีที่ เรา อ่ากรณีที่เราไปตีบ่าวาล์วนะครับพอเราตีบ่าวาล์วนะครับ เราเชื่อมแล้วก็ตีบ่าวาล์วเก่าออกแล้วก็ซื้อบ่าวาล์วตัวใหม่มาสวมลงพอเราตีลงไปเสร็จสับเรียบร้อย เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวกัดองศานะครับ อ่าใช้มีดเล็บเป็นตัวกัดองศาลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการกัดองศาไปแล้วนะครับเราก็ตามด้วยหินเพชรนะครับตามด้วยหินเพชรแล้วเราก็ อ่ามาทำการบดวาล์วอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คืออ่าลักษณะของการใช้งานนะครับทีนี้ทำไมมันให้มาเยอะเหลือเกินไอ้ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุที่เขาให้มาเยอะก็เพราะว่า อ่าวาล์วไอดีวาล์วไอเสียของรถแต่ละรุ่นองศามันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับองศาไม่เหมือนกันนะครับพอองศาไม่เหมือนกันแล้ว เราจะหาองศาได้อย่างไรนะครับมีวิธีการหาองศาอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้เดี๋ยวหาวาล์วกันพี่น้องแป๊บหนึ่ง นะครับสมมุติว่า สมมุติว่านะครับอันนี้วาล์วผมอยู่ในระนาบ ระนาบนี้แล้วกันตั้งฉากเก้าสิบองศานะครับอันนี้ แล้ววิธีการหาองศาบ่าวาล์วเห็นไหม มีดปาดบ่าวาล์วตัวนี้มันเอียงออกไปด้านขวาถูกไหม นะครับมันเอียงออกไปด้านขวานะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเอาบ่ามาสัมผัสกันเนี่ย นั่นหมายความว่า ไอ้มีดตัวนี้ไม่ใช่องศานี้นะครับเพื่อนๆไอ้มีดปาดบ่าวาล์วกับใบวาล์วคนละองศาเลยเราจะปาดด้วยกันไม่ได้นะครับเราก็ต้องหานะครับ อ่าเราก็ต้องหามาอีกนะครับเอาไอ้ตัวที่สองนะครับ พอตัวที่สองมานะครับมันเอียงเข้าข้างในเห็นไหม นะครับตัวที่สองไอ้ตัวนี้นะครับเอียงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆ ก็องศาไม่ได้อีกอยู่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเราก็มาหาองศาต่อไปนะครับเพื่อนๆอ่านี่ นะครับหาองศาต่อไปอันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับวาล์วตั้งเก้าสิบองศานะครับ ไอ้มีดของเราก็ตั้งฉากเก้าสิบองศานะครับอันนี้ก็คือ เป็นองศาเดียวกันนะครับสามารถนำไปปาด ปาดวาล์วตัวนี้ได้เลยนะครับปาดบ่าของ วาล์วที่จะใส่ชุดก้านวาล์วตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นตัวนี้เป็นองศาเดียวกันนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้เพื่อนๆก็จะสงสัยอีกเลยว่าไอ้ไอ้น็อตตัวนี้มันแถมมาทำไม ถูกไหมนะครับเพื่อนๆไอ้น็อตตัวนี้แถมมาทำไมเนี่ย นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ในชุดมีดปาดบ่าวาล์วนะครับเขาก็จะแถม reamer มานะครับเขาเรียกว่าแกน reamer นี่แหละนะครับแถมมานะครับแกนห้ามิลกับแกน ห้าจุดห้า มิล นะครับห้ามิลกับ ห้าจุดห้า มิลดังนั้นไอตัวห้ามิลเนี่ยเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เวฟมีโอนูโวนะครับสมงสแมัทพวกนี้มันอยู่ที่แกนห้ามิลนะครับเพื่อนๆนะครับแกน ห้าจุดห้า มิลมันก็จะไปใช้กับ ตระกูลเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านี่นะครับเขาก็ให้มาให้เราให้เรามาสองแกนแค่นี้นะครับเดี๋ยวทีนี้วิธีการใช้นะครับเขาให้น็อตเรามาทำไมนะครับ นี่เขาให้น็อตมาเรามาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่น็อตเข้าไปก่อนพอเราใส่น็อตปั๊บนะครับ อ่า เราใช้งานแล้วก็มาสวมใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันเป็น taper ไงมันเป็น taper นะครับเนี่ย พอสวมเข้าไปมันจะล็อกกันนะครับ พอเราไปกดนะครับพอเราไปกดนะครับเพื่อนๆพอเราไปกดเนี่ย นะครับไอ้ตัวนี้มันจะฟิตไง มันจะฟิตมันจะแน่นเวลาเราคลายออกเราคลายไม่ได้ไงเราเอาออกไม่ได้ถ้าเราไปเคาะมันจะแตกไง เขาก็เลยให้น็อตมาทีนี้ให้น็อตมาแต่เขาไม่แถมบูทไง เราก็ต้องมาหาบูทใส่ตรงนี้เพื่อที่จะใช้น็อตตัวนี้นะครับขันดันบูทบูทก็จะมาดัน ชุดมีดปาดบ่าวาล์วออกนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ เหตุผลที่เขาให้น็อตตัวนี้มานะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของแกน สี่จุดห้า อ่ามันจะมี สี่จุดห้า กับ สี่ มิลใช่ไหม ซี บี อาร์ สี่ มิลกับตระกูล Spark นะครับที่เป็นแกน สี่จุดห้า มิลอันนั้นเราก็ต้องหาซื้อต่างหากนะครับแต่เดี๋ยวผม มีคลิป ดี ไอ วาย ให้ดูในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปนี้ นะครับก็ นะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้แต่ว่าผมก็จะแนะนำนะครับว่าในการที่เราจะสั่งซื้อนะครับชุดมีดปาดบ่าวาล์วชุดนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าเนี่ยชุดที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปสั่งซื้อผ่าน Lazada ราคาถูกก็จริงครับแต่บางทีเพื่อนๆอาจจะรอถึงสามเดือนเด้อ เพราะว่าสั่งข้ามระหว่างประเทศนะครับช่วงนี้โควิด นะครับมันจะช้านะครับถ้าเราไปสั่งตามเพจโอเคราคาสูงกว่านิดนึงแต่ไม่เกิน สามถึงห้า วันเพื่อนๆได้ใช้งานแน่นอนนะครับเพื่อนๆราคาสูงกว่าแต่อย่าถามเลยว่าเขาได้กำไรไหมเขาไม่ได้กำไรหรอกพี่ นะครับเพราะว่าค่าจัดส่งระหว่างประเทศนะครับเขาฟรีให้เราก็จริงครับแต่ว่าค่าจัดส่งภายในประเทศ เราต้องเสียตังค์เองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เวลา เวลาตามเพจที่เขาไปขายค่าน้ำมันของเพจที่เขาวิ่งไปส่งนะครับค่า ค่าเก็บเงินปลายทางอีกเขาคิดน่าจะคิดร้อยละประมาณ สามถึงสี่ บาทนะครับเพื่อนๆค่าห่อ นะครับสรุปแล้วเขาก็ได้ไม่กี่บาทก็ซื้อผ่านเพจจะดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราไปซื้อผ่าน อ่าผ่านทางที่ราคามันถูกบางทีสินค้ามันมาไม่ครบแล้วเราจะตีเคลมอ่ะมันยากนะครับอย่างน้อยซื้อผ่านเพจคุณก็โทรกลับไปหาเพจก็ได้นะครับเพื่อนๆครับเอาคลิปนี้ผมก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่ อ่าให้อยากให้ผมรีวิวนะครับผมก็จัดการให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาพูดถึงวิธีการ อ่าสร้างอ่า ชุดแกน reamer นะครับ ดี ไอ วาย ขึ้นมาสำหรับใช้ ในชุดแกนของแกนสี่มิล นะครับแกนสี่มิลแล้วก็ สี่จุดห้า มิลนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ